สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปคำถามประจำวัน อี พี เจ็ด แล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาถามพี่ไพ่ว่า อืม เสียงเป็นไรก่อน ใครที่กำลังจะติดต่อคุณเข้ามา เออ จะเป็นพลังงานของใครได้บ้าง เป็นคนที่คุณรอคอยอยู่หรือเปล่านะคะ เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์จะเป็นของใครได้บ้าง ไม่ได้ทำคลิป เอ่อ คำถามประจำวันก็นานพอสมควรนะ เราจะคอย เราจะทยอยทำให้นะคะ อืม ไล่ทำให้ไปเรื่อยๆ วันนี้อาจจะลงดึกหน่อยอะไรหน่อยนะเพื่อนๆ เก็บไว้ดูจนถึงพรุ่งนี้เลยละกัน แต่เดี๋ยวจะลงให้คืนนี้เลยนะคะ อืม สำหรับคนที่ยังไม่นอน สำหรับคนที่นอนไม่หลับ สำหรับคนที่เครียดกังวลใจรอการติดต่อจากใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณก็เป็นได้ใช่ไหม อืม อ่ะ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ หากคุณพบเห็นคลิปนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าพลังงานสองเราสองคนอาจจะตรงกันในช่วงเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราว แชร์ประสบการณ์ต่างๆนานานะคะ แบ่งปันความห่วงใย ส่งต่อพลังงานบวกพลังงานดีๆให้กัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เออ เอามา ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ใครไม่ทราบนะคะ ช่องนี้แบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะพี่ไพ่ค่ะ ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของผู้เกี่ยวข้องกับคลิปนี้หน่อยค่ะ ว่าเป็นใครได้บ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนเกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก คนเกิดเดือนหก มิถุนายนนั่นเอง ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนเกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง คนเกิดเดือนสองกุมภาพันธ์ได้ นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อืม ใต้สำรับละจ๊ะ อุยตาย <laughs> The High Priestess นะคะ คนเกิดวันจันทร์ อืม นะคะ คำใบ้กลิบล่ะ ตอนนี้นั่นไม่ทันไร โอ้ยขยันล่วงขยันปลิวนะฮะ ไพ่ก็เนาะ ช่วงนี้คุณมุ่งมั่นโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จการงานนะคะ ชีวิตอาจจะทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องการงานซะส่วนใหญ่เพื่อเปลี่ยนโฟกัสของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่วนๆเวียนๆอยู่ในหัวคุณนี่แหละ นะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออาจจะต้องเพิ่มความคล่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เป็นได้ ก็เลยต้องทำงานเยอะหน่อยโฟกัสเรื่องงานหน่อยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นคุณก็เลยละความรู้สึก เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ ไม่ได้เปิดจิตเปิดใจให้ใครหรือเปล่า อืม ช่วงนี้อาจจะ เอ่อ ต้องการเงินหมุนก็เป็นได้นะ ก็เลยต้องเปลี่ยนโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ คุณก็เลยต้องเพิ่มความขยันให้ตัวเองจากที่เคยทำช้าก็เร่งทำเร็วมากยิ่งขึ้น จากที่เคย เอ่อ วางงานไว้ก่อน ผัด ผัดผ่อนไม่ทำก็รีบทำรีบจัดการ บางคนขายของออนไลน์จากที่ดองแชทก็รีบตอบ รีบเคลียร์ รีบส่งของ รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการที่ขยันมากยิ่งขึ้น ผลักดันตัวเองให้ขยันทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าต้องการเงินเข้ามา เอ่อ เจือจุนหมุนเวียนใช้จ่าย ประมาณนี้อยากได้ความคล่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากยิ่งขึ้น ก็เลยช่วงนี้ไม่มีเวลาโฟกัสไปเรื่องความรู้สึกความรักอะไรทั้งนั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูไพ่นี้หน่อยสิ Hangman หัวกลับนะคะ ไพ่ที่ปลิวร่วงไปเมื่อกี้นะจ๊ะ ก็คือช่วงนี้ตัวคุณอาจจะแบบพยายามมองมุมใหม่ๆ ปรับมุมมองทัศนคตินะคะ ในเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้มันมีเขาเรียกว่า มีการพัฒนามองมุมใหม่ ดูซิว่าทำอะไรเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมได้บ้างนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะ เฮ้ย ทำแบบเดิมๆ อะไรเดิมๆ มันอาจจะไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาเท่าไหร่ คุณก็เลยปรับเปลี่ยนมุมมองตัวเอง แล้วก็เอาตัวเองให้หลุดพ้นจากหลายๆเรื่องในชีวิตที่มีปัญหา ประมาณนี้นะจ๊ะ ไปกันต่อเลยจ้า นะคะ ใครเอ่ยที่กำลังจะติดต่อสื่อสาร หาคุณ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใคร นะคะ เขาคนนั้นจะใช่คนที่คุณรอคอย จะเป็นบุคคล จะเป็นกลุ่มคนหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใคร พี่ไพ่ช่วยบอกทีค่ะ เดี๋ยวนะ ไพ่เหมือนจะไม่ออก ขออนุญาตนะคะ อ่ะ หึ สองดาบ เดี๋ยวจะได้มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ต้องเลือก นะคะ คนคนหนึ่งจะต้องเลือก ต้องตัดสินใจ ราชาถือถ้วย จะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใคร คุณอาจจะปิดใจอยู่ก็เป็นได้นะ อืม จากคนคนหนึ่ง อาจจะผ่านความรู้จักหรือรู้จักกันในที่หน้าที่การงาน สายงานเดียวกันนะคะ อืม เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนร่วมเรียนร่วมคลาสอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นคู่กันมาก่อนด้วย เคยสนิทชิดเชื้อกันมาก่อน เคยเป็นแฟน เป็นครอบครัว เป็นสามีภรรยากันก็เป็นได้นะ ไพ่สิบถ้วยหัวกลับออกมานะคะ เขาคนนี้อ่ะ คือก่อนหน้านี้อาจจะมีการ move on กันไปแล้วนะ แต่มันยังมีการหันหลังกลับมามองอยู่ตอนที่ ไปข้างหน้า จากคนคนนี้นะคะ เขายังมีความรู้สึกกับคุณอยู่นะ แต่มันมีการบล็อกปิดกั้น ต้องเลือก ต้องทำอะไรบางอย่าง คนคนนี้ได้เลือกทำอะไรบางอย่างไปแล้วนะ แต่เขาอะเหมือนแบบ จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณก็เป็นได้ ต้องขอดูเพิ่มเติมไพ่ขยายต่างๆนะ โอ้โห อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้เนี่ย แฟนคุณ คนรักคุณ สามีภรรยาของคุณ นะคะ ไพ่คู่ขึ้นน่ะ แล้วก็มีไพ่แปดดาบนะ การที่จะต้องเอ่อ move on จากกันหรือแบบหันหลังให้กันแบบไปข้างหน้าต่างคนต่างไปข้างหน้าเพื่อลดพลังงานความอึดอัดก็เป็นได้ ใครที่จะติดต่อคุณเข้ามาเรามองว่า ถ้าไพ่ขึ้นขนาดนี้เป็นไพ่คู่ โอ้เสียงหาย <coughs> เป็นไพ่คู่นะคะ เออเรามองว่าเป็นแฟนคุณหรือเปล่าเนี่ยขอดูซิคนคนนี้มันยังวนยังเวียนอยู่ในหัวของคุณน่ะ เรามองว่าถ้าไพ่ออกมาแบบนี้ตัวคุณเองจะรู้ว่าเขาคนนี้เป็นใคร ผู้ดูคลิปจะรู้เลยว่าเป็นใคร เห็นหน้าแบบเด้งเข้ามาเลยอะนะ ช่วงนี้ไม่ได้พูดคุยกันนะ อาจจะเป็นเนื้อคู่กันมาแล้วก็แยกย้ายห่างหายกันไปแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้น มีการจบกันไปเลือกที่จะจบ เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นก็เป็นได้ในอดีตก่อนหน้านี้นะ จริงๆทั้งคู่ยังมีความรู้สึกต่อกันนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ ทั้งคู่ยังมีความรู้สึกต่อกัน ไพ่คู่ขึ้นหัวตั้งทั้งคู่เลยด้วย อาจจะเป็นคนรักปัจจุบันหรือเปล่าคะดูซิคนรักของคุณแฟนของคุณเหรอ อืม งอนกับแฟนกับคนรักคู่รักหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมานะคะ เนี่ยถูกสองถ้วยก็ขึ้น ราศีกรกฎ ธาตุน้ำเมนกรกฎพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีพิจิก ราศีธนูนะคะ ขออีกสามใบ ขอชัดๆค่ะ โอเค คนคนนี้เคยเป็นคู่ของคุณนะ อืม แต่เขาอะไปเลือกคนใหม่อีกคนนึงไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันจบลง ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจบลง มีการเดินจากห่างหายแปดถ้วย และไม่มีการติดต่อสื่อสารกันมา ตอนนี้คนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ ตัวเขาเองยังรู้สึกกับคุณอยู่ เขารู้สึกว่า เอ้ย ที่ผ่านมาตัดสินใจผิดหรือถูก มีการ เอ่อ ไม่เข้าใจในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ ตอนนั้นที่จำเป็นที่จะต้อง move on จากกัน เพราะมันมันอึดอัดมาก อยู่ด้วยกันแล้วมันอึดอัดมาก มันไม่ลงรอยกันเลย นะ มันมีแต่เรื่องอึดอัด toxic นะคะ ก็เลยต้องแยกย้ายห่างหาย และอีกอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเองก็ไปเลือกคู่คนใหม่ด้วยเนี่ย เขาก็มีไพ่คู่อีกคู่หนึ่ง จนทำให้คุณนะคะ ต้องตั้งดาบเป็นราชินีถือดาบเลย อาจจะโดนทำร้ายเสียใจด้วยคำพูดอารมณ์ต่างๆนะ อึดอัดไปหมดเลยตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะ คนคนนี้ก็ไปเลือกเอ่อคนใหม่นะ ที่มีความคล้ายคลึงกันเช่นกัน และเขาก็เป็นเนื้อคู่กับคนคนนั้นเช่นกันนะคะ มันทับซ้อนกันอยู่นะ ความเป็นเนื้อคู่มันทับซ้อนกันอยู่ แต่มันมีความผูกพันระหว่างคุณกับเขาอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะไพ่ก็ออกมาหัวตั้งเช่นกันนะคะอ่ะขอดูความสัมพันธ์ของคู่นี้หน่อยสิ ราชาและราชินีถือไม้ ส่วนตัวคุณตอนนี้เป็น Queen of Swords ไปแล้วนะคะ ราชินีถือดาบ เมินหน้าหนีพยายามไม่รับรู้เรื่องราวต่างๆใดๆจากคนอีกคนจากคนคนนั้นนะคะ ว่าจะไปทำอะไรจะไปอะไรคือมันเจ็บมากจนไม่อยากจะฟังไม่อยากจะรับรู้ อยากจะเมินหน้าหนีอ่ะ อืม อ่ะ คู่นี้เป็นยังไงบ้างโอเค คนคู่นี้คนใหม่ที่เขาไปเลือกนะคะ มันก็มีพลังงานของมวลพลังงานที่ยังอยู่ด้วยกันมี The World มีเก้าดาบนะคะ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงทุกบ้าง นอนไม่หลับเครียดบ้างอะไรบ้าง หนักบ้างหน่วงบ้าง อืม แต่ว่าคนสองคนนี้ค่ะ มันเขายังอยู่ในความสัมพันธ์กัน มันแบบว่ากำแพงมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เขาอาจจะอายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกันก็ได้นะ เป็นไปได้ มันก็เลยมีความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็พากันไปในทิศทางที่ดี ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีประเด็นนะ มีประเด็น เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เล็กน้อยเป็นปกติของคู่รักนะคะ พูดคุยบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจกัน ซึ่งมันเป็นธรรมดาปกติไม่ต้องดูไพ่ก็ ก็เป็นอย่างนี้ อ้า ไพ่สิบดาบร่วงมีความเจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้นระหว่างเขาและคนของเขานะ เรามองว่าเนี่ยมันมีคู่ทับซ้อนกันอย่างเงี้ย เขาอะรู้สึก เอ่อ รู้สึกกับคนทั้งคู่ เขาจะติดต่อมาจริงๆหรอ?
อืม เดวิลก็ออก ถามว่าจะติดต่อกลับมาไหมนะ ตอนนี้มองว่ามีโอกาสที่จะติดต่อมาหรือได้ เอ่อ มีปฏิสัมพันธ์กันทางคำพูดบางอย่างนะคะ เขาแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะ อืม เขาแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะ ยังรู้สึกแบบ เห็นคุณแล้วก็ยังรู้สึกแบบ ชอบ เออ เขาอาจจะแอบดูทางโซเชียลต่างๆนะ พอดู พอดูพอส่องแล้วก็ เอ้ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เราขอไปเก็บไพ่ก่อน นี่คือไพ่ที่ร่วง ตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย สะบักสะบอมไม่เบาเลยนะ อืม ติดต่อมาทำไมไหนดูซิ อยากแค่ถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม โอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย อยากถามไถ่ อยากแบบ แค่ถามสารทุกข์สุขดิบอะค่ะ อืม นะ เห็นคุณแบบไว้นูเมนเป็นไพ่พิเศษนะ อืม เห็นคุณ energy ดีขึ้นนะคะ มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ หรืออาจจะเห็นคุณไม่สบายก็เป็นได้ ก็อยากจะถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม มีแฟนใหม่หรือยัง เจอใครที่ถูกใจหรือยัง อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ก็แค่อยากถามไถ่อยากรู้เรื่องราวของคุณ เพราะเขาก็ทุกวันนี้ก็สืบส่องคุณอยู่แล้ว แล้วจะติดต่อมาจริงๆหรือเปล่า ก็มีความขัดแย้งในใจอยู่นะ ก็กล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ ขี้ขลาดไม่กล้าที่จะถามโทรมาถามหรือทักแบบตรงๆโจ้งๆอย่างเงี้ยไม่กล้าแน่นอนนะ อาจจะสืบจะเสาะจากเพื่อนของคุณ คนใกล้ตัวคุณก็เป็นได้นะคะ อืม แบบมึนๆอึนๆอะไรอย่างเงี้ย เขาทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่าจะยังไงดี จะติดต่อหรือไม่ติดต่อ มีความแบบ ไม่กล้า ก็อย่างว่าแหละเนาะ อ่ะ ไพ่มีอะไรจะแนะนำคุณคะ รอเธอจ้ะ รอเลย เดี๋ยวเวรกรรมจะนำพาทุกสิ่งอย่างเองนะ ถ้าเขาทำดีกับคุณเป็นคนดีจริงๆ เวลาก็จะพิสูจน์ แต่ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ เดี๋ยวเขาก็จะได้รับสิ่งที่เขาทำนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดา เทพเทวาทั้งหลาย judgment เวรกรรม เป็นคนตัดสินแทนคุณดีกว่าเนาะ อืม ใครทำอะไรก็ได้อันนั้นนะคะ นะคะ ที่ไพ่บอกมา ให้คุณมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ไปได้แล้วนะ เพราะคนคนนี้คิดว่าน่าจะมีคนของเขาแล้ว เขาเลือกตัดสินใจไปอยู่กับอีกคนนึงแล้วนะคะ อืม อยากติดต่อไหมอยากติดต่อแหละ แต่ว่า ใจไม่กล้าพอ อันนั้นมันใจไม่ด้านพอ <laughs> นะ คุณก็ลองใช้ชีวิตของคุณไปนะคะ อืม โชคชะตาของคุณกับเขามันอาจจะ เอ่อ หยุดชะงักลงแค่นี้นะ อืม ประมาณนี้เลยให้มองอะไรใหม่ๆที่ผ่านมาอาจจะเจ็บปวดเสียใจโดนแทงข้างหลังนะคะ รักสามเศร้าเราสามคน การพูดจาเจรจาต่างๆ มันอาจจะไม่ได้ดีระหว่างคุณกับเขาอึดอัดกันเหลือเกินนะ เจ็บปวดเสียใจกันหนักหน่วง พี่ไพ่บอกว่าให้มองอนาคตข้างหน้าของตัวเองเท่านั้น รักตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเองนะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้กรุบกริบ อ่ะ เดี๋ยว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  ขอดูไพ่ Hermit น้อยนิดนึงค่ะ ให้คุณนะ วันนี้เปิดไพ่แบบเละเทะมากเลย <laughs> เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างนะเพื่อนๆ การมีระเบียบบางทีก็ สลับกันไปบ้างเนาะ โอเค คนคนนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณคะ คนคนนี้มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ขอดูนิดนึงค่ะ คนคนนี้มีอะไรอยากจะบอก ถ้าเขามีคู่ของเขาแล้วคุณอย่าไปวุ่นวายกับพลังงานของเขานะ เพื่อนๆนะ ปล่อยให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาควรจะเป็นนะคะ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณต่อไป อย่าเอาพลังงานตัวเองไปวุ่นวีวุ่นวายกับ ความรักความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคนนะ มันเป็น มันจะสร้างปมสร้างบาปสร้างเวรสร้างกรรมกันไปต่อต่อต่อกันไป ไม่เกิดประโยชน์อะไรอะ มีอะไรอยากจะบอก คุณ Have I lost everything เขาบอกว่าเขาสูญเสียทุกอย่างไปหรือยัง ก็น่าจะใช่อะจ้ะเพราะคุณเอ้ยแม่คุณเอ้ย I am a very jealous person เมื่อก่อนเขาเป็นคนขี้หึงมากเลยนะ หึงคุณหนักมาก แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ I need more balance นะคะ แต่มันมาหัวกลับ ตอนนี้เขาก็ยังจัดการตัวเองยังไม่ได้หรอกนะ อืม อาจจะแบบทำตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงตัวไปแล้วก็ได้นะ เราก็ไม่รู้ ละเอียดลึกขนาดนั้น I need more time แต่มาหัวกลับนะ อืม strength ego คนคนนี้เป็นคนมี ego เรามองว่าคนคนนี้อาจจะแบบยังไม่รู้หรอกว่าจะทำยังไงต่อไปกับชีวิตดีนะคะ แล้วก็ uh, I have so much desire for you จริงๆ เขาก็ยังมีความแบบอยากได้อยากมีในตัวคุณอยู่แหละ เพราะว่าไพ่ Devil ก็ขึ้นมาเช่นกันนะ แต่มันก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าอาจจะติดแงกในความสัมพันธ์กับอีกคนนึงอยู่นะคะ แต่ตัวเขาเองอ่ะเขารู้แล้ว คุณอาจจะเคยพูดกับเขาก็ได้ว่า เขาอ่ะคือคู่ของคุณนะ แต่ณตอนนั้นที่คุณพูดคำนี้ในอดีตที่คุณพูดคำนี้กับเขาไป เขาไม่เชื่อแถมแบบ หัวเราะใส่คุณด้วยซ้ำแต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกแบบนั้นแล้วนะคะวันนี้ณวันนี้เขารู้สึกแล้วเขาเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแล้วคุณอาจจะพูดหรืออะไรหลายๆอย่างไปแล้วนะ พยายามที่จะให้เขาอยู่ในชีวิตแต่ว่าณตอนนั้นเขาตัดสินใจเลือกอีกทางเลือกคนอื่นเลือกบุคคลที่สามเลือกงาน หรือเลือกอย่างอื่นน่ะที่ไม่ใช่คุณไปแล้วมันก็เลยทำให้เขาติดชะงักในความสัมพันธ์ นะคะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้กรุบกริบนะเพื่อนๆ พอหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวขออีกสักใบได้ไหมมีอะไรอยากจะบอกอีกจ้ะ มีอะไรอยากจะบอกอีกไหมขออีกใบหนึ่งได้ไหมคะ I'm too afraid to talk to you เห็นไหมเขาไม่กล้า ป๊อดเขาเรียกป๊อดนะใจไม่กล้าพอนะคะที่จะพูดหรือติดต่อคุณกลับมาจริงๆซึ่งมันก็ไปในทิศทางเดียวกับไพ่ทาโร่ก่อนหน้านี้นะ อยากพูดอยากถามสบายดีไหมมีแฟนใหม่หรือยังทำอะไรอยู่โอเคไหมเห็นคุณดีขึ้นแล้วไงก็เอออยากจะรู้อยากจะเผือก <laughs> อยากจะเผือก ขอโทษขอโทษประมาณนี้แหละนะ เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่แต่ว่าเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปก่อนคืนนี้มาดึกหน่อยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพต้องแข็งแรงต้องมาก่อนโอเคไหมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย